สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบ ในรถ Navara นะครับซึ่ง รถคันนี้นะครับ เนื่องจาก ทุกวี่ทุกวันนะครับสภาพรถคันนี้จะต้องรับภาระคือการแบกนะครับ มากกว่าสามตันนะครับในทุกวี่ทุกวันนะครับ ซึ่ง รถคันนี้
กลับรถเลยครับ
พื้นฐานเดิมนะครับ
กลับรถเลย
ก็กับรถครับพื้นฐานเดิมนะครับก็จะติด Ngv tfc ห้า นะครับซึ่งก็ได้ใช้ระบบนี้ไปแล้วนะครับ มากกว่าสามปีนะครับซึ่ง ท่านเจ้าของรถนั้นก็ได้บอกมาว่าประหยัดไปแล้วกว่า สองแสน บาทนะครับซึ่ง วันนี้นะครับที่เราจะมาบันทึกวิดีโอกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าใช้กันมาแล้ว Tfc ห้า สามปีนะครับ วันนี้มาอัพเป็น Tfc แปด นะครับ และก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับ กัปตันรถคันนี้นะครับที่ใช้รถคันนี้กันมา ต่อเนื่องถึงระยะสามปีกว่าๆนะครับซึ่งผลจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องไปพูดคุยกับท่าน กัปตันนะครับว่า จากพื้นฐานเดิมของเขาที่เคยขับรถน้ำมันนั้นรู้สึกอย่างไรนะครับ และก็ ขับน้ำมันบวก Ngv tfc ห้า แล้วเป็นอย่างไร สามปีที่ผ่านมาใช้ Tfc ห้า เป็นอย่างไรมาบ้างนะครับและก็ จนมาถึงวันนี้อัพเป็น Ngv tfc แปด ให้ผลแตกต่างจาก Tfc ห้า อย่างไรนะครับ เพื่อเป็นการชี้ชัดนะครับว่าใน ที เอฟ ซี แต่ละรุ่นนั้นให้ผลแตกต่างอย่างไรนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่ากัปตันท่านนี้ก็ สามารถที่จะแจกแจงและแยกแยะให้ ท่านผู้ชมและท่านที่ ท่านผู้ที่สนใจนะครับเพื่อที่จะได้ในการพินิจพิเคราะห์ในการเลือกสรร product นะครับว่าให้ผลเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง ในระบบนี้หลายๆท่านอย่าพูดถึงว่า Tfc แปด เลยนะครับ ไม่ว่าจะติด เอ็น จี วี กับดีเซลรุ่นไหนสังคมนั้นก็มีการดูหมิ่นดูแคลนอยู่แล้วนะครับว่าในระบบแก๊สนั้น เองจนมากหรือยังไงถึงไปติดแก๊สไม่มีตังค์เติมน้ำมันหรือยังไงนะครับอันนี้นะครับก็หลายๆท่านก็เข้าใจผิดนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ คนเล่นรถก็มุ่งเน้นในเรื่องการค้นหา แรงม้าและแรงบิดนะครับหรือประมาณทางทุกๆด้านเกี่ยวกับเครื่องยนต์เพื่อให้สมรรถนะการขับนั้นได้ดีมากกว่าเดิมนะครับซึ่ง หลายๆท่านก็ไปลองผิดลองถูก เช่น รถยนต์นั้นนะครับ ซื้อ Navara มาหนึ่งคัน ก็อาจจะวิ่งได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก นะครับ ซึ่ง วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก นั้น ศักยภาพเครื่องยนต์นั้นสามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หรือ สองร้อย สามารถทำได้นะครับ แต่เนื่องจากว่า โรงงานประกอบรถยนต์นั้นได้เล็งเห็นถึงเรื่องการ วารันตีนะครับ เพื่อที่จะให้อายุการใช้งานของรถนั้นสามารถใช้งานได้แต่แสนนะครับ ในยุคอดีตเราจะเห็นได้ว่ารถยนต์ทุกคันเราซื้อมาประกันอยู่ที่ สี่หมื่น ตัวกมนะครับ หรือ หนึ่ง ปีนะครับ และปัจจุบันนี้รถยนต์ในยุคใหม่ที่เป็น common rail นะครับ เขากล้ารับประกัน หนึ่งแสน กมนะครับ และก็ ระยะเวลาก็ สาม ปีนะครับ รถยนต์นั้นนะครับ การสึกหรอหรือการพังนะครับ ก็จะต้องนับ เป็นไมเลจไม่ได้นะครับ ไมเลจก็ไม่ได้ ระยะ เวลาก็ไม่ได้นะครับ ระยะเวลาเช่นกี่ปีนะครับ เราจะต้องนับเวลาของการใช้งานคือนับเป็นชั่วโมงนะครับ เพราะว่า <coughs> เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่า เราขับในเมืองรถติดนะครับ สามสิบ กิโลนะครับ ปกติโดยพื้นฐานนะครับ เราจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในความเร็ว หนึ่งร้อย ในการขับ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง โดยพื้นฐานของคนอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ บางที สามสิบ กิโลใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นการนับไมเลจก็